สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาบอกเรื่องสรรพคุณปูนขาวปูนแดง ปูนกินกับหมาก อันนี้ขโมยแม่มา แม่ตอนนี้ถือไม้เรียวไล่ตีเราแล้ว <laughs> ก็ขโมยปูนปูนกินหมากมา <laughs> เออคือปกติของเราจะมีพวกน้ำหมักเศษอาหารอะไรไว้ดูแลพืชผักสวนครัวใช่ป่ะ ในนั้นมันก็จะมีพวกกระทงกระเทียมพริกเปลือกอะไรเงี้ยสามารถช่วยไล่แมลงได้ แต่นี้บ้านใครที่ยังไม่ได้ทำน้ำหมักเศษอาหาร ก็ไปซื้อปูนขาวมา ใครที่บ้านแม่ใครกินหมากก็เอาหมากมา เนี่ยเอามาละลายแบบเนี้ย เอามาละลายแบบนิดนิดเดียวพอ อย่างเงี้ยแก้วเล็กๆอย่างเงี้ยเห็นป่ะ สมมติสมมติว่าเนี่ย เอ่อมะนาวแป้นดกพิเศษ อันนี้เป็นกิ่งปากชำนะ มีอยู่สามต้น สมมติเขาเป็นแคนเกอร์ เนี่ยเป็นแคนเกอร์ เราก็สามารถเด็ดเอาแคนเกอร์ออกไปก่อน แล้วก็เอาเนี่ย เอาปูนขาวก็ได้อะปูนขาวกับปูนเขาไม่แตกต่างกันนะ เขาสามารถบำรุงรักษาโรคเชื้อลงเชื้อรา ไวรัสแบคทีเรียได้อะไรแบบเนี้ย พวกนี้เขามีฤทธิ์ ใส่แค่นี้พอได้อะ คน คนแบบนี้นะ แล้วก็เทเลย ไม่ต้องรอให้ตกตะกงตะกอน เนี่ยเขาก็ไปสามารถช่วยได้ มันมีงานวิจัยอยู่ ต้องไปดูงานวิจัยที่กรมวิชาการเกษตร ส่วนนี้ อันนี้มันก็เป็นปูนขาวที่เอามา จากเปลือกหอยผลิตทำจากพวกบรรดาเปลือกหอยใช่ป่ะ แล้วมาผสมขมิ้น แล้วมันก็เลยกลายเป็นสีแดงนี่แหละ ใครเคยกินหมากแล้วจะรู้ กินครั้งแรกแบบยันหมากหงายท้องเลยนะ <laughs> ตอนนั้นท้องห้าเดือน ท้องไอ้โฟร์ห้าเดือนไปหาแม่ที่ที่ริมคลอง ตอนนั้นแม่อยู่ริมคลอง ขอแม่เคี้ยวหมาก ท้องลูกสาวคนโตห้าเดือน เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวไปมึนหัวเวียนหัว เกาะราวบันไดได้นั่งหงายท้องไปเลย เขาเรียกว่ายันหมากคือเมานั่นเองนะ เออ เนี่ยอย่างเงี้ยมันไม่รู้ คือคนที่ไม่เคยกินมันก็จะเมา แต่กินไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะชินเอง อันนี้เอามาละลายน้ำไปเรียบร้อยแล้ว เอาน้ำใสๆมาฉีดพ่นบำรุงได้ พืชผักต่างๆได้ เนี่ยเราเอามาบอกเป็นแนวทางเฉยๆนะ แต่ทีนี้ว่า เอ่อใครมีอะไรก็เอามาดูแลพืชผักสวนครัวในบ้านของเราได้ จิงจูฉ่ายเนี่ยตอนแรกใบเขาจะเหลืองๆ ใบเขาแบบจะเหลืองๆใช่ป่ะ เหมือนขาดธาตุอาหารไง เอาน้ำเนี่ยอันเนี้ยมาผสมเหมือนเทเนี่ย แล้วก็เทสาดไปเลย เดี๋ยวเขาก็จะเขียวๆขึ้นมาเอง เขาไปรักษาบำรุงปรับปรุงดิน ไปทำให้รากแข็งแรง สามารถดูดธาตุอาหารได้ ฆ่าเชื้อโรคเชื้อราในดินอะไรได้ แบคทีเรียไวรัสได้ ไปหาข้อมูลเอา เยอะแยะแป๊บเป็นลม ส่วนนี่ว่าจะทำคลิปไม่ได้ทำนะ อันนี้เป็นเอ่อ สะเดา สะเดาใบสะเดาใช่ไหมเดี๋ยวเราจะบอกให้ พวกพืชผักขมๆเขาก็สามารถ ป้องกันแมลงได้ทำน้ำหมักไล่แมลงได้เอาไปใส่โคนต้นมงต้นไม้ได้ เพื่อที่จะ บำรุงรากได้ด้วยนะ คือพวกอะไรที่มันขมๆสังเกตไหมเคยเห็นเคยเห็นคลิปที่เอาเอา ยาที่หมดอายุไหม พวกยาหมดอายุมีมีเพจที่ เกษตรอ่ะเขา รับบริจาคยาที่หมดอายุเออ แล้วเขาเอามาละลายน้ำเอายาพวกนั้นมาละลายน้ำ เอามาละลายแล้วก็ไปรดราดพืชผักต้นไม้ ต้นไม้เขาก็จะเขียว สด เหมือนกับอย่างที่บอกนะพืชผักขมๆมันจะมีสารที่ ช่วยรักษา ช่วยฆ่าเชื้อโรคในดินได้ด้วยนะพวกนี้ มันมีงานวิจัยอีกนั่นแหละเออเพราะฉะนั้นเขาถึงได้ทำทำงานวิจัยแล้วก็เอามาให้พวกเราชาวเกษตรกรกลุ่มปลูกผักได้ได้เอามาใช้กันอันนี้ เราลองทำให้ดูเฉยๆนะ นี่ อันนี้ในในตะกร้าเนี่ยก่อนที่จะปลูกพืชนะเรารองมะพร้าวสับไปแล้ว แล้วก็ใส่ดินไปหน่อยนึงแล้วก็เอานี่ นี่นะ ใส่ไปเลย วางแบบเนี้ย วางแบบนี้ได้เลยนะ แล้วเอาอะไรเอาดินมากรบ ขี้เกียจลุกอ่ะเออเอาดินมากรบแล้วกันแล้วก็ปลูกอะไรก็ได้ พืชต่างๆได้หมดนะเขาจะแข็งแรง คือพืชเราก็จะแบบมีความเขียวแข็งแรงอันนี้ส่วนมากก็จะได้น้ำหมักน้ำหมักพวกผักพืชผักขมๆอะไรอะไรที่มันมีแมลงแมลงน้ำหมักมันช่วยได้ อุ๊บโอ๊ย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 เท่าแล้วเวลาลุกลุกก็จะเป็นอย่างนี้ ไม่ได้บอกแล้วสังขารมันไม่เที่ยงนะสังขารมันไม่เที่ยงอันนี้มะกรูดพี่หนุ่ยให้มาอีกเนี่ย เห็นป่ะพี่หนุ่ยให้มาอีกเนี่ยเดี๋ยวเรายังไม่เรายังไม่ให้ดูดูมะกรูดที่วันที่เราทำไม่นั่นไว้ ที่เราทำอะไรนะที่เราเพาะมะกรูดแบบง่ายๆยังยังอีอี บอกแล้วเวลาจะเพาะอะไรเนี่ยทำแบบเนี้ยเมล็ดพันธุ์ไหนมันแข็งแรงเดี๋ยวมันก็ไอ้นั่นมาเอง อันนี้น้ำหมัก คือเนี่ยทำไว้เห็นป่ะ ตักน้ำไปสาด ผสมต้องผสมน้ำนะมันเป็นกรดนะ เนี่ยต้องผสมน้ำแล้วก็กรองฉีดพ่น อะไรที่มันมีเพลี้ยมีแมลงเพลี้ยไฟลายแดงอันนี้เป็นของ พืชผักขมๆเอ้ยไม่ใช่พืชผักขมๆรอบเลือกเขียนอันนี้จะเป็นน้ำหมัก อึ๊บ น้ำหมักเผ็ดร้อน พืชผักขมๆเผ็ดร้อนเอาสองอย่างก็พอละ เนี่ย นี่นะ สมมตินะสมมติ สมมติอีกแล้ว สมมติใครที่เตรียมพร้อมจะหมักดิน จะหมักดินนะ เอาเนี่ยไปรดราดดินก่อน มันจะช่วยฆ่าพวกไข่แมลง มดต่างๆที่ซ่อนอยู่ในดินได้ มันร้อนน่ะ มันเผ็ดน่ะ เนี่ยพริกแกง พริกกระเทียม พวกพืชผักที่มีรสเผ็ดร้อนต่างๆ ใครมีแบบว่า พริกแกงเก่าๆ ซอง บางคนซื้อซองอะไรมา ซื้อนู่นซื้อนี่มาในซองมันจะมีพวกพริก ซื้ออาหารมามันจะมีพวกน้ำส้มน้ำส้ม ใส่มาก็แกะแกะมาแล้วก็มาเทเทใส่ได้เลยนะ เนี่ย พริกอะไรก็แล้วแต่ที่หมดอายุก็ได้ ไปค้นหาในครัวดิมีอะไรที่มันอยู่นานๆแล้วมันหมดอายุแล้วอ่ะ เอาออกมาหมักเลย แต่ทำเป็นหัวเชื้อก่อนนะ หลายคนยังยังไม่รู้ ถ้าจะทำเป็นหัวเชื้อนะ เอาน้อยๆก่อนก็ได้ เอาน้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโล เอ้ย เอาน้อยๆก็ได้ เอาพวกพริกมารวมๆกัน กระเทียมข่าขิงอะไรเงี้ย พวกเผ็ดร้อนพริกแกง เอามาสักหนึ่งกิโลแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายแดงไปสัก เอ่อ ห้าช้อนโต๊ะ แล้วก็คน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 ใส่น้ำให้เต็ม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 หมักไว้ หมักไว้หนึ่งเดือน หนึ่งเดือนนี่แหละมันจะดึงสารนู่นสารนี่ออกมา อุ้ย แค่โดนก็ร้อนแล้วอ่ะ เนี่ย สมมุติเราเอามือไปไอ้นี่ มันก็ร้อนมือแล้วอ่ะ แมลงมันจะเหลืออะไรเนี่ย เนี่ย เนี่ยสองสองอันเนี้ยพอละ ดูแลพืชผักสวนครัวเราได้ละ เดี๋ยวก่อนนะ เนี่ยมีศัตรูพืชอยู่ตัวหนึ่งสมควรที่จะโดน เนี่ยศัตรูพืช สมควรที่จะโดนไอ้น้ำหมักเผ็ดร้อนไหมฮะ ฮะ ฮะอ้วนสมควรไหมเนี่ย ฮะ ต้องโดนไหมเนี่ย ฮะ เอา เอาซะดีไหมเอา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 โอ้อ้วนอืม นี่เรายังไม่ได้นี่เลยนะ เราจะบอกว่าอะไรบ้างทำไงดี เยอะเยอะแยะแต่แป๊ะเป็นลมเลย คือกินมะม่วงมะม่วงเบาหลังบ้าน ตอนแรกก็นึกมะม่วงป่า เขาบอกมะม่วงเบา เอากินเสร็จ เอาเม็ดมาฝังไว้ ฝังไว้นะ ตอนแรกเขายังไม่งอก แล้วเอาสับปะรดมา มา มาของพี่หลุย เอามาฝังไว้อีก เสร็จแล้วไอ้นี่เขางอก <laughs> เดี๋ยวต้องหาที่มองมองต้องหามองแยกกันเนี่ย อืม ต้องหา โอ้ย ยังไม่ได้จัดเลยนะ ยังไม่มีเวลาเดี๋ยวก่อนต้องค่อยๆทำไปเพราะเราบอกแล้วเราจะต้องจัด นู่นนี่นั่นไปทีละหน่อยสองหน่อย เนี่ยพื้นที่ตรงเนี้ย คือเห็นฝาชีไหม ฝาชีเขาจะเปื่อยง่ายไง คือสาเหตุตอนนั้นที่ไอเฮียเราเราจะเอาฝาชีมาครอบเมล็ดพันธุ์พืชเพราะว่านกจิกเมล็ดพันธุ์ มันไม่งอกมันใช่ไม่งอกแล้ว นกกินไปหมดแล้วมันจะงอกไงอ่ะใช่ป่ะก็บอกป้าป้าให้ซื้อมาหน่อยป้าป้าเล่นมาตั้งหลายโหล ก็เลยเอามา ไอ้น่าปลูกนู่นปลูกนี่ ใช่ไหม เดี๋ยวเนี่ยถ้าดึงออกมานะ บางอันเขากรอบเขากรอบแตกไปแล้วอ่ะ เนี่ย บางอันเขาจะแบบพอดึงแล้ว กรอบแตกเลยอ่ะ เนี่ย อันนี้ยังอันนี้ยังไม่กรอบแตกเออนี่โรยอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย น่าจะเป็นมีทั้งคะน้าไดโนเคล กวางตุ้งด้วยมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำไม่ผิด เฮ้ยเนินเนิน เฮ้ยไม่ให้ดู ไม่ให้ดู <laughs> กักไปก่อน อ้อยไงอ้อยอ้อยสาวน้อยอ่ะสาวน้อยทำสวนสนใจอ้อยไปที่ช่องสาวน้อยทำสวนนะจ๊ะทุกคน นี่ที่เราทำอ้อยไว้นั้นเห็นว่าเขาแตกที่หั่นหั่นเอาแตกข้อตาน่ะเขาแตกออกมาหลายข้อเลยหลายหลายอันเลย เดี๋ยวก่อน กักไว้ก่อน กักไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปอัปเดต โอ้โหเหนื่อยมากเลยตั้งแต่เช้าแล้วพวกเราเนี่ยลงสวนแล้วตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ยอย่าลืมนะเนี่ยมือใหม่หัดปลูกมือใหม่หัดปลูกฟังดีๆนะ หรือคนที่ปลูกอยู่แล้วก็ยังไม่ได้ลงคลิปยังไม่ได้ทำคลิปอ่ะ เราถึงบอกว่า ถ้าเราเริ่มทำตั้งแต่ตอนนี้ ยังไงขยันขยันทำเรียนรู้ควบคู่ไปด้วยกับการทำช่อง อนาคตข้างหน้ายังไงก็ได้เงิน แต่ทีนี้เดี๋ยวนี้พี่ยูมันเหมือนแบบ เราไม่แน่ใจนะ ว่าเขาหักเงินของพวกเราไปประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ย เราไม่แน่ใจ มันไม่มีใครรู้ไง จริงจูฉายนี่ลดความดันลดน้ำตาลได้ดีนะ มีสรรพคุณทางยาที่ดีมากอะ เวลาเขาแตกกอก็แยกออกมานะอืม วันที่เรา ตะกร้านี่ถ้าใครจำได้อะเราก็ตัดเอา แยกหน่อเข้ามาเห็นปะ ถ้าใครจำคลิปเราได้คือจิงจูฉ่ายเนี่ย พวกกอพวกเนี้ยเราแยกออกมาแล้วมาจุ่มๆจิ้มๆไว้ แล้วก็ไม่ค่อยได้รดน้ำหมัก เขาก็จะเหลืองพอเหลืองเสร็จ จริงๆอ่ะเราก็เติมน้ำหมักได้ไงแต่ทีนี้ถ้าใครไม่มีน้ำหมักก็ทำแบบที่เราบอก เนี่ยปูนขาว สัดส่วนไม่ค่อยมีตายตัวแต่ใส่น้อยๆไปก่อนก็ดี เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นป่ะอันนี้ที่เราทำละลายไว้ สำหรับใครก็แล้วแต่ เอาไปฉีดพ่น ได้ ฉีดพ่นได้เหมือนกันเนี่ยลองดูเนี่ย กินหมากเกี่ยวหมากไปก่อนนะยายนะอันนี้มันเป็นปูนกินกับหมาก มันทำให้ฟันแข็งแรงได้นะเนี่ย คือคุณหมอสมัยใหม่คุณหมอเด็กๆก็บอกอุ้ยระวังเป็นมะเร็งมะเร็ง <laughs> เอาคุณหมอสมัยใหม่ก็จะบอกระวังมันจะเป็นมะเร็งที่ปากนะจ๊ะ แม่บอกว่ากินมาทั้งชีวิต <laughs> ก็ งานวิจัยต่างๆเขาก็มีบอกเนี่ย แต่แม่เป็นคนที่กินหมากมาตั้งแต่สมัยสาวๆฟันแม่แข็งแรงดี เอาไงดี เราจะพูดเรื่องอะไรเดี๋ยวกัน เราจะพูดเรื่องเรื่อง คือเราเห็น เห็นในเพจ พวกโปรโมทช่องอะนะ ที่มีคนโกง โกง โกงการซื้อขายช่องอะ มันมีทั้งคนซื้อและคนขายที่โกงอะนะ ซื้อซับซื้อบิว ซื้อสารพัดจะซื้อ คนมีเงินเท่านั้นน่ะจริงๆ เขาก็จะซื้อซื้อหมดแหละซื้อหมดทุกอย่าง นั่นคือเขามีเงินเขาก็ทำได้ แต่พวกเราไม่มีเงินเราทำเองนะ เราทำเองดีที่สุดทำเองแล้วแบบได้เรียนรู้นู่นนี่นี่นั่น เราไม่ได้ยืมจมูกคนอื่นเขาหายใจนะ เพราะฉะนั้นทำเองเรียนรู้เองแล้วจะเข้าใจเอง เรียนรู้แล้วก็ทดลองเองด้วยยิ่งดี ทดลองทำไอ้นู่นทำไอ้นี่ ทดลองเกี่ยวกับระบบของ YouTube เราเป็นคนที่ชอบทดลองเกี่ยวกับระบบของ YouTube มากๆเลย ทดลองด้วยตัวเอง แล้วมันก็จะเห็นความแตกต่าง อะไรแบบเยอะแยะแต่แป๊บเป็นลมเลย อย่างที่เราเคยบอกว่า คนที่ทำช่องเจาะกลุ่มเนี่ย เจาะกลุ่มไม่ว่าจะเจาะกลุ่มอะไรก็แล้วแต่ถ้าขยันลงคลิปไปเรื่อยๆช่องมันลอยตัว ช่องมันลอยตัวแล้วทำไงไม่เห็นจะต้องไปหาใครเลยเพราะเป็นช่องเจาะกลุ่มถูกต้องไหมเดี๋ยวจะมีคนมากดติดตามเราเองแบบรัวๆ เพียงแต่ขอให้ขยันลงคลิป ขยันไปเลย เอาแบบรัวๆช่องพวกเรามันไม่มีอะไรที่ผิดกฎเพราะว่าเราถ่ายเองกับมือ ยกเว้นพืชสมุนไพรที่ มันยัง มันไม่ได้มันไม่ได้แบบถูกกฎหมายมาตรฐานโลกเข้าใจป่ะ ไม่ไม่ใช่ปลูกกับไม่ใช่พืชกะเพราโหระพาพริกอะไรแบบนี้ไง มันเป็นพืชที่มีสารเสพติดใช่ป่ะกัญชากระท่อมอะไรเงี้ยฝิ่นเงี้ย เพราะฉะนั้น เราก็ต้อง มันเปิดสร้างรายได้ คือมันไม่มีผลต่อช่องเข้าใจใช่ไหมมันไม่มีผลต่อช่อง เพียงแต่สปอนเซอร์เขาไม่ลงโฆษณาที่คลิปนั้น เนื่องจากเป็นคลิปที่ ยังผิดกฎหมายอีกหลายประประเทศ ไม่เหมาะไม่เหมาะ เข้าใจใช่ไหม เออ คือคือลงได้ไงแต่มันจะเขียนว่าจำกัดอายุคือสิบแปดบวกเข้าใจป่ะ เพราะฉะนั้น กลุ่มสิบแปดบวกสมมติมีคนมีกลุ่มคนรักการปลูกสิบแปดบวกเนี่ย เขาชอบเขาชอบ เขาชอบดูคลิปเราดูมาตลอดเลยดูทุกช่องเลยเขาจะไม่สามารถดูคลิปนี้ได้ ถ้า ระบุในบัญชีบัญชีของเขาว่าต่ำกว่าสิบแปดเนี่ย สมมติเขาระบุว่าเขาอายุสิบหก เออสิบหก สิบเจ็ด อย่างเงี้ยเขาระบุในบัญชีที่เขาสมัคร ไว้ใช่ไหม ใน Gmail อ่ะ เขาก็จะดูไม่ได้ ช่องจะถูก เอ่อคลิปนี้จะถูกปิดกั้นการมองเห็น คนที่ต่ำกว่าสิบแปด เอ่อเพราะฉะนั้นคลิปพวกเนี้ย มันก็จะวิวน้อยสมมติมีคนชอบดูสิบหก สิบเจ็ดชอบดูอะไรเงี้ย วิวมันก็จะน้อยลงแค่นั้นเอง รายได้ช่องนี้คลิปนี้เกี่ยวกับกัญชา มันก็จะ น้อยลงไปด้วยเพราะสปอนเซอร์เขาไม่อยากลงคลิปเอ้ยไม่อยากลงโฆษณา ใช่เปล่า เพราะจำนวนคนดูน้อยอะไรเนี่ย มันจะเป็นเรื่องปกติ เขาก็เลยแบบว่าไม่ไม่ ไม่เอา โฆษณามาลงให้ที่ช่องที่คลิปนี้เออคลิปนี้เฉพาะคลิป คลิปที่มันมีข้อจำกัดไง เป็นมันเป็นข้อจำกัดของ กฎหมาย กฎระเบียบอะไรแบบเนี้ย มันก็เลย แต่ลงได้แต่เราก็ยังไม่ได้ปล่อยคลิปนั้นเลยนะ เรายังไม่ได้ปล่อยเลยนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวว่างๆก่อนค่อยปล่อยอัดไว้นานแล้วด้วยตั้งแต่ที่ป๊าป๊าซื้อกัญชามาให้สามต้น กระท่อมสามต้นคือเราอัดคลิปไว้แล้วล่ะแต่ยังไม่ได้ลงเลย ส่งไปให้พี่ติ๊ดดูอ่ะพี่ติ๊ดอ่ะพี่สุปราณีวันรักกากิจอ่ะ <laughs> ส่งไปให้พี่ติ๊ดเขาดูอ่ะพอดีพี่ติ๊ดเขาส่งอะไรเปล่าเขาส่งรูปกัญชาของเขามาให้ดูไงพี่ติ๊ดบอกว่าปักไว้แล้วตอนนั้นพี่ติ๊ดพี่ติ๊ดบอกว่าเนี่ยปักยอดไว้แล้วเขียวยังเขียวดีอยู่เชื่อเปล่าพอพี่ติ๊ดบอกปุ๊บเราไปตัดปักบ้างเลย ปรากฏว่ายังเขียวสดดีนะจ๊ะ แล้วไอ้ต้นแม่เขาเนี่ยแตกยอดแล้วด้วย แตกยอดออกมาแข็งแรงทีเดียวอุ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยทำคลิปโชว์กักไว้ก่อนกักไว้ก่อน เออชอบกัก มันจะได้มีคลิปลงแบบเรื่อยๆนะ นะเนี่ยเอามาให้ดูแค่เนี้ย เดี๋ยวรอดูนะที่เทไปเนี่ยเออไม่รู้จะจะรอดหรือไม่รอด <laughs> เอาเป็นว่าการปลูกพืชผักสวนครัวมันไม่มีสูตรตายตัวนะจ๊ะทุกคน เพราะฉะนั้นสมมติทำตามเราแล้วเฮ้ยทำไมมันตายหมดนะเออก็ทำให้ดูไง <laughs> อันนี้ทดลองนะทดลองถ้าถ้าใส่ไปขนาดนี้ถ้ายังรอดอยู่แสดงว่าโอเคนะ นะอันนี้เราตักไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะในเนี้ยหนึ่งช้อนโต๊ะ เดี๋ยวก่อน เรายังไม่ได้บอกเนี่ย เราใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะเราใส่น้ำไปแล้วเราก็คนคนคนแล้วตั้งไว้สองวันแล้ว ส่วนนี้ เดี๋ยวเอาดินมากลบแล้วปลูกอะไรก็ได้ นี่ยังไม่ได้แยก อบอุ่นดีเนี่ยกิ่งปักชำเนี่ยมะนาวแป้นดกพิเศษเนี่ย อบอุ่น ปักไว้สามกิ่งมันก็ติดสามกิ่งเนี่ย คือบางคนยังไม่รู้นะมะนาวแป้นดกพิเศษพวกมะนาวต่างๆเขาตัดกิ่งมาทิ่ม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 ก็ติดนะบางคนไม่รู้เพียงแต่เขาไม่นิยม เพราะว่าเขาโตช้า เขาจึงนิยมการตอนกิ่งเออ เอ๊ะเดี๋ยวก่อน มีต้นอะไรวะน้องเอส่งมานะให้ดูจำไม่ได้ต้นขนุนมั้ง ขนุนเอาใบมาปักชำนะ เออ ติดรากด้วย เดี๋ยวจะลองให้หน่อยใบขนุนเนี่ย เดี๋ยวจะลองเอาใบขนุนมาปักชำมีอะไรในสวนถ้าใครลองตัดแต่งนู่นนี่นี่นั่นแล้วลองเอาไอ้กิ่งเกิ่งมาทิ่ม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 ไว้รับรองได้ รับรองได้ เออติดไม่ติดก็ไม่เป็นไรไงก็ลองดู เหมือนที่เราเอาอ่า ตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่า เอ่อ กิ่งของ ของ อะไรนะพริก ยอดพริกปักชำได้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน เออเราก็ลองตัดแล้วก็ทิมทิมดูให้มันติด แล้วก็ไอ้มะม่วงหาวมะนาวโหเราไม่รู้ ด้วยความที่เสียดายใช่ป่ะ ตัดแต่งกิ่งแล้วไหนลองทิมทิมดูดิปรากฏว่ากิ่งของมะม่วงหาวมะนาวโหมันก็ติด แต่ทีนี้การปลูกพืชผักสวนครัวถ้าเพาะจากเมล็ดมันจะมีรากแก้วใช่ป่ะ ถ้ามีรากแก้วเขาจะแข็งแรงกว่าไง แล้วก็ต้านทานโรคได้ดีเขาจะมีภูมิต้านทานของเขาอ่ะอืม เนี่ยศึกษาเรียนรู้ควบคู่กันไปมือใหม่หัดปลูกมากดติดตามช่องทุกช่องที่เป็นช่องเกษตรช่องปลูกผักแล้วจะได้ความรู้นะจ๊ะ รู้เปล่า พยายาม ศึกษาหาความรู้คนใกล้เกษียณแล้วก็มามา ปลูกพืชผักแล้วก็มาเรียนรู้มือใหม่หัดปลูกนี่เกิดมาเพียบเลย นะเพราะว่าถ้าปลูกแล้วมันก็ได้กินไงถึงมันจะต้องเสียค่าน้ำค่าไฟใช่ป่ะดินอะไรเงี้ย มันก็มันมีค่าใช้จ่ายนะทำเป็นเล่นไปนะเนี่ย ปลูกพืชผักสวนครัวมีค่าใช้จ่ายนะจ๊ะไม่ใช่ไม่มีแต่ปลูกครั้งเดียว ครั้งเดียวฟังดีๆนะครั้งเดียวเราก็ขยายได้ไม่รู้จบแล้วอะ เพราะฉะนั้นเหมือนเป็นการลงทุน เป็นการลงทุนไปก่อน มันก็จะมี อันนี้เป็นการลงทุนสุขภาพนะ ใช่ไหม ถ้าใครขายยิ่งดีเลย ได้ทั้งสุขภาพได้ทั้งเงินเลย ของเราเนี่ยส่วนมากไม่ค่อยเน้นขาย แต่เราเน้นเอามากิน ปลูกกิน ปลูกแบ่งปันกันไปอะไรแบบเนี้ย ใครอยากซื้อต้นมงต้นไม้ไปที่ช่องคุณหน่อยบ้านไร่พยอม <laughs> ยุยุ ช่องเดโชสุอินนะจ๊ะ น้องหนวดนะจ๊ะ ช่องสาวน้อยทำสวน ช่องแม่บีปลูกผัก ช่องเก้าทีละเก้าเกษตรอินทรีย์ ช่วยน้องๆขายไปก่อนตอนนี้ แล้วก็อีกหลายๆช่อง ช่องมีนาชาแนลก็ขาย ช่องเอ่อเอ่อน้องอะไรนะ เดี๋ยวก่อนชบาเมเปิลน่ะ น้องเมลดีปลูกผักบนดาดฟ้า น้องเมลดีก็ขาย แล้วก็อีกหลายช่องที่ขายต้นไม้ไปติดตามดูได้ แล้วก็ทักหาพืชชนิดนั้นชนิดนี้ได้หมดเลย เข้าใจใช่ไหมจ๊ะ ลากคลิปยาวมายี่สิบสองนาทีแล้ว ไปดีกว่า อย่าลืมนะจ๊ะ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วย ไปแล้วเดี๋ยวไปถ่ายคลิปต่อแล้วไปลงอีกช่อง <laughs> มีหลายช่องนี้ เออ ลงลงไป ไอ้นั่นน่ะ เปิดช่องไว้แล้วก็ลองอัดคลิปทิ้งๆไปนะ พวกคนรักการปลูกของเราเนี่ย คลิปสั้นน่ะ ลงไปแบบรัวๆ ลองดูแล้วกัน มันน่าตื่นเต้นมากเลย ลงลงลงไปแบบรัวๆรัวๆ วันหนึ่งสามสี่คลิป วันหนึ่งเนี่ยสี่ห้าคลิป อัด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 ลงไปแล้ว มันจะแปลกดี มันแปลกตรงที่ว่าคลิปสั้นของเรา มันไม่รู้เป็นปี น่าจะไปอยู่ในกลุ่ม ในกลุ่มของของ short video อะ ลิงก์มันถูกวางไปวางไว้ที่ ช่องพวก short video อะ เข้าใจไหมเนี่ยสมมติอีกช่องหนึ่งที่เราทำไว้นะ ลงคลิปแบบสั้นๆไป ไม่รู้ใครมาดูเหมือนกันงง แล้วไม่รู้ใครมาติดตามเหมือนกันงงเหมือนกัน เออ แล้วพอลงคลิปความยาวหนึ่งนาทีสองนาที บางทีไม่มีคนเห็น <laughs> เออ ไม่มีคนเห็น อู้ลงไปเป็นเดือนไม่มีใครเห็นเลยเฮ้ย ไม่มีใครเห็นจริง แต่เวลาลงคลิปสั้น แป๊บเดียวเอง คือมีอยู่ช่องหนึ่งต้อมไลฟ์สไตล์ Channel อะ ลงน้องน้องชายมาเยี่ยมแม่ เออ ลงไปภายในสามชั่วโมง คนดูสองพันกว่างงว่างง แต่มี dislike ด้วย <laughs> เออ รู้สึก dislike จะประมาณสิบมั้ง เออ แล้วก็ไม่รู้สิ มันเป็นคลิปสั้นช่องต้อมไลฟ์สไตล์ Channel เนี่ย คือก็ตอนนี้ลงคลิปสั้นอย่างเดียวเลย คือมันได้แต่วิว มันไม่ได้ มันไม่ได้ชั่วโมงเท่าไหร่หรอก เพราะมันเป็นคลิปสั้นน่ะ เข้าใจใช่ไหม ช่องต้อมไลฟ์สไตล์ Channel นะสี่ปีแล้วก็ยังอยู่นั่นน่ะ แต่เราไม่ซีเรียสนะ ไม่ซีเรียสนะ น้องๆ หลายคนอาจจะแบบจะจะเข้ามาช่วยวิ่ง playlist ไม่ต้องนะจ๊ะ ไม่ต้องมาช่วยพี่ ไปช่วยคนอื่น ไปช่วยน้องๆ ไปช่วยเพื่อนๆคนอื่นนะ ช่องพี่ไม่ต้องช่วย ไม่เป็นไร ไม่ซีเรียสแล้ว เพราะอีกหน่อยพี่บอกแล้วพี่เป็นคนที่ทำไปเรื่อยๆแบบนี้แล้วตอนนี้ เพราะว่าอนาคตข้างหน้าทำไม่ไหวเดี๋ยวก็เลิกไปเอง มันเฒ่าแล้วอ่ะ ก็มาแบ่งปันนู่นนี่ข้อมูลนั่นนี่ให้น้องๆมือใหม่หัดปลูกกลุ่มรักการปลูกเท่านั้นเอง ทำไปเรื่อยๆนะจ๊ะทุกคนถ้ามีแรง ถ้าเหนื่อยถ้าป่วยพัก ชาร์จแบต เออใครสนใจบอนสีไปที่ช่องน้องโอนใจรักเกษตรด้วยนะทุกทุกคน น้องโอนเขา น่าจะ บอนสีน้องโอนสวยมากนะ น้องโอนเขามีคู่มือเขามีข้อมูลแน่นด้วย เพราะฉะนั้น ใครสนใจบอนสีไปตามที่ น้องโอนใจรักเกษตรได้ ไปดีกว่า เหนื่อย นี่ถ่ายไปหลายช่องลงไปหลายช่องเหมือนกันแต่มันยังไม่จบ เพราะเราเปิดไปประมาณเกือบยี่สิบช่อง <laughs> เอาถ้านับดีๆมันก็เกือบแหละ ถามว่าทำไหวไหมมันไม่ไหวหรอกใครจะไปทำไหว ขนาดสามช่องที่ผ่านกฎมายังทำไม่ไหวแล้วเออทีนี้เป็นการทดลองเฉยๆลงคลิปไปแล้วก็ทิ้ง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 ลงไปแล้วออกลงไปแล้วออกลงไปแล้วออกลงคลิปไปแล้วก็ทิ้งไว้งั้นน่ะแล้วก็ออกมาแค่นั้นเอง พอเดือนหนึ่งย้อนกลับไปดู วู้ตายแล้ว ผู้ใดมาเบิงไว้เยอะแยะแต่แป๊บเป็นลม <laughs> เออมันก็แปลกดีนะแถมมีผู้ติดตามอีกต่างหาก ไปดีกว่าอย่าลืมนะจ๊ะ ลงคลิปสั้นสลับคลิปยาว คลิปสั้นสลับคลิปยาวนะ สลับไปแบบนี้ทำเหมือนที่เราทำอยู่ตอนนี้ นะจ๊ะทุกคน โชคดีมีชัย มุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาหนึ่งสมองสองมือทำเท่านั้นที่จะทำให้เรามีกิน นะจ๊ะอย่าไปพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่บอกว่าดลบันดาลให้พวกเราสามารถร่ำรวยถูกหวยได้อย่า หยุดตรงนั้น จำเอาไว้ มุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาท่องเอาไว้หนึ่งสมองสองมือทำท่องเอาไว้แค่นี้นะ